สบายดี สบายดีกันปีใหม่เด้อ Happy New Year เด้อทุกคน
ต้อนรับ 2022 อย่างเป็นทางการเนาะทุกคนเอ้ย น้องบอมน้องยูก็ขออวยพรปีใหม่นี้ให้พี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาหมดทุกคน มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ
เงินคำไหลมาเทมาเด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ นับย่างเฮาย่างเข้า 2022 กับมื้อนี้แล้วเนาะ เออ มื้อคืน มื้อคืน
มื้อคืนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็ได้เข้าดาวกับครอบครัวอย่างมีความสุขเนาะ
แต่ว่าจดใจจดใจจ่อสิเข้าดาว วัดเข้าดาวแท้ๆ ละลืมเบิ่งโมง
<laughs> พอดี 12 โมงจำ โห ว่าซั่น ม่วนขนาดเลยเมื่อคืนนี้เนาะ กะคลิปนี้เนาะ เฮาจะมาต้อนรับพี่จ๋าเนาะ พี่จ๋ามาบ้านเนาะ มายามครอบครัว แล้วน้องบอมน้องยูกะมีเมนูพิเศษเนาะ ต้อนรับพี่จ๋า เดี๋ยวเฮาจะให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ เมนูพิเศษของเฮานี่ก็
เราท่ามาโดนเติบละ
อยู่นำตุงงัวเนาะ น้องบอมเนาะ
อยู่นำท้องงัว
เออ
นี่
นี่ ยังมีหญ้าติดอยู่นั่น
หญ้ายังบ่ละลาย
แกงน้องงัวเนาะทุกคน
คิวเนาะ
ซั่วน้องงัว บ่แม่นแกงน้องงัว
แกง
น้องงัว แต่เฮาได้แต่มื้อนั้นเลยเนาะ แต่ว่ารอท่าพี่จ๋า แม่ว่าสิอยากให้เอื้อยจ๋าได้กินนำ ก็เลยว่า รอท่าเอาไปเสิร์ฟชั้นแข็ง แล้วมื้อนี้กะเอื้อยจ๋ามาแล้วเนาะ เฮาก็สิเอามาเอ็ดกินสู่พี่จ๋ากิน
แม่น เฮาก็อยากกินแต่โดนแล้ว แต่ว่าเอื้อยก็บ่ได้กิน ผู้ใดก็บ่ได้กิน ก็เลยว่าท้ากันกินมาเลยนี่
อันนี้คือน้องงัวสุดๆ เลยเนาะนี่เนาะ บ่สดเลยเนาะ เดือนหนึ่งแล้ว
บ่สดแล้วค่ะ ได้ประมาณเดือนหนึ่งละ อันนี้ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านได้ บ่ฮู้ว่าทางแต่ละประเทศเพิ่นก็กินคือเฮาบ่เนาะ แต่ละแขวง แต่ละประเทศ แต่ละสถานที่นะ เพิ่นจะกินบ่
ฮู้แต่ว่าคันงัวเกิดลูกแล้วเฮาบ่ได้กิน อันนี้ถือว่าหมดสิทธิ์เลยเนาะทุกคน ตัวงัวตัวนั้นหั้นกะป๊าติโต
ก็คือว่าน้องงัวแซ่บกว่าน้องเมียเนาะ <laughs> บ่แม่นน้องเมียแซ่บกว่าน้องงัวเด้อ
โอเคเนาะ เฮาจะมาเอ็ดซั่วน้องงัวให้พี่จ๋ากิน แล้วก็กินกับครอบครัวในวันปีใหม่เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาฮับชมพร้อมกันว่าการทำซั่วงัวอยู่ฝั่งลาวจะเป็นจั่งใดเด้เนาะ บ่แม่นฝั่งลาวซะเนาะ สูตรอีแม่
กับน้องบอมกับน้องยูก็ฮัก FC หมดทุกคนเด้อ ก็ขอให้ FC ทุกๆ คนฮักน้องแฝดแบบนี้ตลอดไปเด้อ
อยู่กับเฮาแบบนี้ไปนานๆ เด้อเนาะ แม่น เดี๋ยวเฮาสิมาลงมือเฮ็ดอาหาร แล้วก็สิเอาไปสู่พี่ๆ FC กินจากฝั่งไทย ฝั่งลาว อเมริกา และต่างๆ ประเทศเนาะ จะเอาไปสู่หมดทุกคนกินเลยน้องงัวนี่เนาะ โอเคเนาะทุกคน นี่คืออาหารอย่างแรกเนาะ แม่ไปเซาะตัวเขียดอยู่หนองใกล้เฮือนเนาะ ได้เขียดบักหลายๆ แต่เอาะใส่หน่อไม้ส้มเนาะ <laughs> เพื่อว่าจิบ่กิน
เอาะใส่หม้อวาย
เออ เอาะใส่หม้อหน่อไม้ส้มป่น <laughs> แล้วเราก็สิมาเฮ็ดซั่วน้องงัวเนาะ ต่อไปกะ
นี่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือแม่ครัวนะคะทุกคน
จ้าจ้าสาวลาว
มายามก็ได้เป็นแม่ครัวเด้อ
ลาว
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີປີໃໝ່ໝົດທຸກຄົນເດີທຸກຄົນ.
ໝົດທຸກຄົນເດີທຸກຄົນ. ແມ່ນເດີສາວ.
ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງພີ່ໆ FC ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ລ່ຳລວຍລ່ຳລວຍເດີຈ້າ. ມາເດີ ມາກິນເຂົ້າເຊົ້ານຳກັນເດີຈ້າ. ຊິເປັນເຂົ້າສວຍແລ້ວຈ້າ.
ໃຊ່ ເຮົາກໍຊິມາເຮັດຊົ່ວນ້ອງງົວເລີຍເນາະ. ຕໍ່ໄປກະແມ່ກໍເອົາມາລ້າງເນາະ ເອົານ້ອງງົວມາລ້າງເນາະທຸກຄົນ ລ້າງໃຫ້ສະອາດເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງງົວນີ້ຕົກໃສ່ຂີ້ດິນເນາະແມ່ເນາະ. ຖ້າບໍ່ລ້າງສະອາດນີ້ມັນກໍຈະຮັດແຮງ. ແລ້ວກະນ້າສາວເນາະ ມື້ນີ້ພາກັນມາກິນເຂົ້າລວມກັນເນາະ ມີນ້ອງຂອງແມ່ ກໍຄືນ້າສາວນັ້ນເອງເນາະ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນ. ໄດ້ຫຼາຍຂະໜາດ ລ້າງມາກໍສະອາດ ສະອາດງາມຕາ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກະຄ້າງໝໍ້ໄປທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ຄ້າງໝໍ້ນ້ຳແກງ ກະຊິມີຂີງເຄີ ໝາກເຜັດ ແລ້ວກະຂີງໃສ່ຊຸບຜັກຫັ້ນເນາະ <laughs> ຫົວສີໄຄ ບໍ່ແມ່ນຂີງເຄີເນາະ ຫຼົງຄວາມອີກລະ. ແລ້ວກະເກືອແປ້ງນົວ ອີ່ແມ່ໃສ່ເຫຼືອແມ່ ເກືອແປ້ງນົວເນາະ. ຕອນນີ້ອີ່ແມ່ຈະເອົານ້ອງງົວໃສ່ລະ ນີ້ ບໍ່ມີໝາກປານໃດເນາະ ນ້ອງງົວໂຕນີ້ເນາະ.
ໂດນແມ່ສາວເດ້ ນ້ອງງົວ.
ເອີ ນ້ອງງົວຫາແຕ່ເກີດລູກຄັ້ງແລກ ນ້ອງງົວໂຕນີ້ ຫາແຕ່ມີລູກໂຕແລກນີ້ຊື້ໄປ. ນີ້ ເລີ່ມຍຸບຂຶ້ນມາລະ. ອັນນີ້ກໍລູກທີສອງນີ້. ດຽວເຮົາຊິເອົາອັນນີ້ມາຄົນກ່ອນເນາະ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິມາຕັກຖາວອອກໄປຊອຍເນາະນີ້.
ນີ້ ໝາກເດື່ອໝາກສານີ້.
ໂອ້ ຫຼາຍຂະໜາດ. ໝາກເດື່ອໝາກສາຕົວຂ້ອຍຫັ້ນຄືຊິບໍ່ຄືວ່າເລີຍເນາະ. ມີຕຸງຫົວຂະໜາດ ຕຸງຫົວເດ້ນີ້. ປ້າ ຍົກຂຶ້ນມາ ໝົດລະຕິບໍ່ <laughs> ຍັງໄດ້ນ້ອຍປານນັ້ນ. ເຮົາຊິເອົາມາຊອຍເນາະ.
ໂອເຄ ຊື້
ນີ້ຕົ້ນມະຄຸກ
ລວກຫວາ?
ເອີ
ເອົາຈິ້ມແມ່
ຊີມເນາະ.
ແມ່ບໍ່ມີຈິ້ມ.
ນີ້ແມ່ ອີ່ແມ່ຄືບໍ່ເອົາອັນນັ້ນຈັບແລ້ວກໍຊອຍໆ ໄມ້ຄີບ.
ລ້າງຫວາ?
ເອີ
ລ້າງລວກຫວາ?
ລ້າງລວກທີ່ສຸດ.
ບໍ່ໄວ້ເຮັດລວກ.
ໂອ້ຍ ລວກກໍຈັ່ງເກັບເອົາມາ.
ຊິໄດ້ເກັບເງິນ.
ແມ່ຊີມກໍໄດ້ຫວານີ້ແມ່?
ບໍ່ທັນສຸກຄັກ.
ອ້າວ ມັນບໍ່ທັນສຸກກໍຊິຊີມກ່ອນລະ.
ມັນເປັນກ້ອນລຸ່ມໆ ຊື່ໆ.
ວັນນີ້ນ້າສາວຂອງເຮົາກໍຖືກລອດຕະລີລາງວັນທີ່
ລາງວັນສຸດທ້າຍ
ລາງວັນທີ່ສຸດທ້າຍ ດີກວ່າໄມ່ຖືກ
ດີກວ່ານ້ອງຢູ່ໄມ່ຖືກ ນ້ອງຢູ່ກໍໄມ່ຖືກ
ນ້ອງບອມກໍໄມ່ຖືກ.
ມື້ນີ້ແມ່ຈະລົງມືເຮັດຊົ່ວ ມື້ນັ້ນຫັ້ນເຮັດກິນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ ແຊບໆແຫຼະ ລຸກຂຶ້ນມາຈາກສວນຢາງຫັ້ນ ເຜັດເຜັດໆ ຮ້ອນໆ ແຊບຂະໜາດເລີຍ.
ຕອນໝົດກໍສົດນ້ຳ.
ເຫຼືອຕອນດຽວນະ ຕອນເກງໃຈນະ ມື້ນັ້ນເພິ່ນກໍເກງໃຈ ເຄ່ຍໄປເຄ່ຍມາ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາເອົາມາເສີໝໍ້ແລ້ວເນາະ ນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ຢູ່ຫຼາຍເຕີບເນາະນີ້ເນາະ. ອາຫານເຊົ້າມື້ນີ້ສຸດຍອດເລີຍແຫຼະນີ້. ນ້ອງຢູບໍ່ໄດ້ກິນດົນໆລະ ກິນແຕ່ມື້ນັ້ນຫັ້ນໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍເອົາໝາກເຜັດໃສ່ເນາະ ຕຳໝາກເຜັດ ຕຳໝາກເຜັດຈີ່ເນາະ ຕຳໝາກເຜັດຈີ່ໃສ່ໝໍ້. ໂອ້ຍ ມື້ນີ້ຈັກມືດໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ ມືດໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່ານ້ອງຢູໃຊ້ໂທລະສັບຖ່າຍເນາະ ເພາະວ່າກ້ອງມີບັນຫາ ດັ່ງທີ່ນ້ອງຢູເຮັດຄລິບແລ້ວຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ແລ້ວກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ປະນີ້.
ດູສີໜ້າ
ສີໜ້າ ຊີມແລ້ວ ມັນໄມ່ໝັ້ນໃຈ ໃຫ້ຄົນອື່ນຊີມດູ ຈັ່ງເດີ.
ແລ້ວເຮົາອອກໄປແຊບບໍ່?
ເອີ ຕຶມແຕ່ວ່າ ເອີຈ້າ ສີໜ້າພີ່ຈາກໍ
ເອົາເກືອ
ຕາຄ້າງ. ຕອນນີ້ເຮົາຊິເອົາຫອມໃສ່ເນາະ ນີ້ ຈະມີຫອມຜັກນາງເລີດ ແລ້ວກໍຫອມແພ້ວ ໃບຂີງເນາະ. ບໍ່ມີຮອດໄຟ ຈັດໄຟກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ຢ້ານມັນປູດວ່າ.
ບໍ່ດັງໄຟ.
ຊີມອີກຄັ້ງທີສອງ ສີໜ້າກໍ ອືຫື ແຊບວ່າຕິ. ອ້າວ ປົງລະແມ່ ນ້ຳຄືຫຼາຍແທ້ແມ່.
ຫຼາຍຄົນ
<laughs> ກິນນ້ຳເອົາ
ກິນນ້ຳເອົາ ມາຫຼາຍຄົນ
ຫຼາຍຄົນກິນນ້ຳເອົາ.
ນີ້ຍັງຕົວນັ້ນເດ້.
ເອີ ຕໍ່ໄປກໍຕໍ່ໄປແມ່ນຕົວນີ້ເນາະ
ຕົ້ມໃສ່ສົ້ມ.
ຕໍ່ໄປນະ ອາຫານຕອນແລງອັນນີ້ນະ.
ເຫັນເຈົ້າອັນຈັບເສື້ອຕົວໜຶ່ງມັນຂຽນ ແຕ່ແມ່ນຕົວນີ້ແຫຼະ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກະມີເມນູອີກເມນູໜຶ່ງເນາະ ຄືຊຸບຜັກຂອງໃບ
ດູສີສັນ
ໃບອັນນີ້ກໍ
ດອກແຄ
ໃບດອກແຄ ຈະເອົາໃບມາເຮັດອົ່ວເນາະ ເຮັດອົ່ວແບບອົ່ວ
ບໍ່ແມ່ນ
ປາ ໃບ ເອີ ດອກແບບນັ້ນເນາະ ໃບ <laughs> ສີສັນເປັນຕາແຊບເນາະ.
ດອກແຄ
ລັກສະນະກໍຈະຄ້າຍໆຄືບັກໝາກລີ້ນໄມ້ເນາະ ເນາະ ລັກສະນະ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຈະເປັນດອກ ໝາກລີ້ນໄມ້ຫັ້ນຈະເປັນໝາກເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນຊະນິດດຽວກັນ ບໍ່ແມ່ນຕົ້ນເນາະ ຄືລັກສະນະຄົມໆຄືດຽວ.
<laughs> อันคือลักษณະຂອງຄົມຄືດຽວ. ຕອນນີ້ກະວຸ່ນວາຍການຕັກຂອງກິນເພື່ອຈະເອົາໄປຂຶ້ນໄປກິນຢູ່ເຮືອນເນາະ. ນີ້
ຕັກມັນສະບາຍ ໄດ້ບໍ່ແມ່?
ນີ້ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະ. ດຽວເຮົາກໍຊິຂຶ້ນໄປກິນເຂົ້ານຳກັນຢູ່ເຮືອນເດີເນາະ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາກິນເຂົ້າແລ້ວເນາະ. ເບິ່ງອາຫານຂອງເຮົາ ຣີວິວອາຫານກ່ອນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືນີ້ ອຸ້ຍ ອັນນີ້ບໍ່ຟ້າວ ອັນນີ້ນະ ອັນສຳຮອງ ອັນນີ້ອັນໂປດເນາະ ແກງເນື້ອ ແກງນ້ອງງົວເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ ຊີມດູສະ ອ້າຍ ແຊບບໍ່? ເປັນຈັ່ງໃດ?
โอ้ย แซ่บอีหลีนะ อร่อยจริงๆ เกิดมาไม่เคยทานเลย
ອ້າວ <laughs> ຢ່າວ່າເລີຍ.
ครั้งแรก อร่อยจริงๆ
ເບິ່ງໜ້າກໍຮູ້
มาชิมดูนะ
ເບິ່ງໜ້າກໍຮູ້ວ່າຕິ.
ເອົ້າ
ແລ້ວກະມີນີ້ເນາະ ເອາະຕົວຂຽດໃສ່ກັບໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ ແລ້ວກະເຮົາລ້າງຫຼາຍນ້ຳເດ້. ແລ້ວກະອັນນີ້ຄືຊຸບດອກແຄເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ ເປັນຈັ່ງໃດອາຫານມື້ນີ້ນະ ແຊບບໍ່?
ໂອ້ ແຊບ ແຊບ ແຊບ.
ຂໍສຽງແດ່ແມ່ເອີຍ. ໂອ້ ເອີ ໄດ້
ແຊບ ແຊບອີ່ຫຼີ. ມາຊີມລອງເບິ່ງ.
ນີ້ເນາະ ອີ່ພໍ່ກໍເປັນຈັ່ງໃດພໍ່? ພໍ່ນີ້ກິນແຕ່ເຂົ້າເຈົ້າເດ້.
ເປັນຊື້ປາໝໍ້ມາໃຫ້ລາບສູ່ກິນເນາະ.
ຄຸນໄດ້ເພິ່ນວ່າ ດຽວໃຫ້ແມ່ ດຽວໃຫ້ຊີມເບິ່ງເນາະ. ມາຊີມເບິ່ງນ້ອງບຳ.
ອັນນີ້ເນາະ
ກາຍໜ້າກາຍຕາໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ. ຊີມເອີຍຈ້າ ຊີມນ້ອງງົວ.
ນີ້ຄືນ້ອງງົວເນາະ ຊີມໄດ້ບໍ່ໄດ້ ເຂົ້າໜຽວນະ <laughs> ອ້ວນນ້ອຍ.
ເອົາເປັນຕອນ ອັນແບບນີ້ ເຮົາມັກເດືອນີ້
ຊື້ມາກໍໄດ້.
ເອົາ
ເຮົາມັກເດືອ
ເດືອຫົງສາ.
ພີ່ນ້ອງກິນ
ອັນນີ້ຊິແຊບ.
ໄສ້ມັນຫັ້ນບໍ່ແຊບ ເອັນ
ເອົາຂຽນໃນເບິ່ງ ຄືຊິບໍ່ສຸກຍັງຄ້າງຄາວ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າ.
ບໍ່
ສ່ຳນີ້ລະຍັງຄ້າງຄາວ.
ຂ້າງເຂດໃຫ້ມັນຕົ້ມຢູ່ ໃຫ້ມັນເປັນສີ.
ບັນຍາກາດກິນເຂົ້າເຊົ້າກໍຈະປະມານນີ້ເນາະ. ຂາດພີ່ຊາຍ ກໍຄືພີ່ຊາຍຢູ່ເຮືອນອີກຫຼັງໜຶ່ງເນາະ ບໍ່ທັນໄດ້ມາ. ດຽວພີ່ຊາຍມາຈະໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ຈະໄດ້ກໍກິນຄົບໜ້າຄົບຕາກັນແບບນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ ນ້າສາວ ເອື້ອຍ ອ້າຍ ນ້ອງເນາະ. ດຽວເຮົາກໍຊິມາກິນເຂົ້ານຳກັນເນາະທຸກຄົນ.
ຊຸບຜັກມາ ຊຸບນີ້ມາແຕ່ດຽວມາມື້ນີ້ ຄືຈາງຈາງ
ຂ້ອຍບໍ່ມັກຫອມປ້ອມ.
ເດ້ ຄືໂລ 10 ພັນນະ ແມ່ນ ຄືບອກວ່າເຂົ້ານີ້
ນີ້ແຫຼະ ເຈົ້ານະ ເຂົ້າເຈົ້າຕົວນີ້
ຄືຈະໄປສັ່ງກະແລ່ນເນາະ ເພາະກໍຝາກໄປສັ່ງຂອງໂອ້
ແຖວນີ້ອັນນັ້ນຫວາ ໝາກແຕງກິນຖ້ວຍອະ
ໄດ້ແລ້ວຫວາ?
ເອົາເຂົ້າມາ
ແປດກິນ
ໂອ້ ເຂົາໝາກແຕງກັນ
ອັນນີ້ຂາຍດີເດ້
ບໍ່
ມື້ແລງມາຊື້ແຕງມາເດີ
ບໍ່ ຈະເບິ່ງນາງຈຸ່ມຢູ່ຕົ້ນດຽວຈັກຄົນ ນັບຄົນ
ຊື້ 20 ພັນ.
นี่ทุกคน ตอนนี้กะหมดแล้วเนาะ เมี้ยนตาบ หมดทุกอย่างเลยเนาะ เหลือแต่เท่านี้ ทุกคน เพิ่นเอาไปเมี้ยนหมด เหลือแต่เท่านี้ เหลือแต่แจ่ว <laughs> มื้อนี้ของกินแซ่บเนาะ พี่น้องมากินข้าว พี่น้องผู้ดีอิ่ม ของกินผู้ดีหมด เว้ย บ่แม่น ของกินผู้ดีหมด พี่น้องผู้ดีอิ่ม <laughs> หัวหน้าเสนอขึ้น กันอิ่มกันตายแม่กันยังคนได้อิ่มซ้ำบ่ว่า <laughs> ตอนนี้กะกินข้าวแล้วก็นั่งลมกันลิ้นเนาะ โอเคเนาะทุกคน จะไอเรียกมานี่ผู้หนึ่ง จะไอว่า ทุกคนว่าน้องยูหน้าตาคือผู้เดียว บ่คือหน้าอ่ำ บ่คือแม่อ่ำจักหน้อยนะ หน้าตาคล้ายคือสิไอหมด บ่เด้อก็ว่า
น้องยูนี่หน้าตาสวยสวย
เพิ่นได้ เพิ่นว่า
ไม่ได้แนวแม่ แม่ไม่สวยเท่าน้องยูเลย
ยอง
น้องยูนี่สวยเหมือนน้าสาวมากๆ
โอเคเนาะ คลิปวิดีโอนี้เราก็จะจบไปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเด้อ ว่าวันปีใหม่ปีนี้เนาะ เฮาจะพาทุกคนไปเที่ยวไสแด่เนาะ บ๊ายบาย